คุณครูค่ะคุณครูค่ะไปดูเพื่อนแล้วค่ะเพื่อนเป็นอะไรไม่รู้
อะไร ใคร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 เป็นอะไร
เพื่อนเป็นอะไรไม่รู้
เออไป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 รีบไปค่ะ
ขอโทษนะขอโทษนะ คุณครูคะ
ค่ะ
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ
อ่ะค่ะรีบไปเลยค่ะ
มาเป็นคนดู มีปูมาสังเกตการณ์ลำโพงก็คือต้นตาลลำโพงก็คือต้นตาล เสียงหวานเหลือเกิน
ครูคะขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ
โอเคค่ะไปค่ะ รีบไปนะคะ
คุณครูค่ะคุณครูค่ะไปดูเพื่อนแล้วค่ะเพื่อนเป็นอะไรไม่รู้
อะไร ใคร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 เป็นอะไร
เพื่อนเป็นอะไรไม่รู้
เออไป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 รีบไปค่ะ
โอ๊ยปวดท้อง สะอาดแบบนี้เนี่ย สวรรค์ของฉัน ปวดท้อง
เอาไม้ฟืนมาเป็นไมโครโฟน บางคนก็เป็นหาง
จะรีบไปไหนอะ เร็วเร็วเร็วไปดูดิ
บางคนก็
คะ
สมชายเป็นคนตีกลอง
เอาข้าวหอมเป็นอะไรลูก
นักร้องก็มีมากมาย
คะ
เป็นอะไร
สนุกปีนค่ะทำไมห้องน้ำโรงเรียนเราทำไมน่าใช้จังเลยคะ ก็โรงเรียนบ้านทัพยาของเรา เข้าร่วมนโยบาย 52 ไง สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงาม อันนี้มันคือ Happy Toilet ของหนูค่ะ
สุขาดี มีความสุข ร้องกันเองบรรเลงบรรลัยไม่เสียสตางค์ เสือมาปูมาดูมาฟังแต่ละเล่นแต่เอาแต่ละเล่นแต่แต่ละเล่นแต่